What the ไม่ใช่ what the guy can do, what the guy cannot do,
เป้าหมายที่ตั้งของ
ability ไง
คุณบันทึกสิ่งที่เราเรียกว่า what happened ได้ แน่นอนเวลาบันทึกอันนี้คงต้องเขียนแนว recount จริงไหม คุณบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ สำหรับกรณีพวกที่จะไปเก็บ speaking คุณบันทึก dialogue ได้ conversation ที่คุณต้องการได้แล้ววันนี้อันนี้แหละน่าสนใจมาก คุณอาจจะ record แล้วก็บันทึกลงมาได้ คุณบันทึกอะไรได้อีก
ตัว hidden หรือเปล่า
นะ
มันมี hidden หรือเปล่า
ปฏิกิริยาไง reaction ก็อย่างเช่นไอ้เวลาเราไป observe class ที่ ABAC ไงเหมือนแบบเวลาแบบเราสอนอย่างเงี้ยมีคนมา observe เงี้ย
ก็คือสิ่งที่เรา result ไงresult หรือ outcome
ค้นหาอะไร
แล้วคุณบันทึก outcome หรือ result ได้ เพราะในนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากกับพวกที่อะไรทำ experiment หรือ observation
ไม่อย่างบางคนอ่ะอย่างเราสอนอยู่เงี้ยมันมีคนมานั่งเงี้ยแล้วเขาก็ ที่ตอนนั้นอ่ะมันจะต้อง
อันนั้นคือ checklist evaluation
แต่มันไม่ได้ใช้ checklist นะเว้ย
ใช่แต่
มันทำ thesis อะไร
มันเป็น checklist แนว opinion แนว
แล้วเขาเขียนว่าครูคนนี้สอนอะไรเป็นยังไง reaction เด็กเป็นยังไง
ท่าน report กับ journal checklist ไม่ต่างกัน ข้อจำกัดคือ criteria ต้องมี list หรือ criteria ที่ชัดเจน เพราะถ้าไม่มีตรงนี้ที่ชัดเจนอะ บางทีบันทึกแล้วแม่งหนีแบบเตลิดคุณสังเกตดูดิ opinion journal ครั้งแรกผมอะ ช่วงแรกๆพวกมันเอาเขาก็เพราะว่าผมไม่ได้ไกด์ว่าคุณต้องเขียนอะไรสรุปผมต้องไกด์คุณก่อนว่าคุณต้องเขียนอะไรให้ผมบ้าง ถ้าคุณดูผมต้องไกด์คุณนะ ตอบผมมาว่า topic การพูดวันนี้น่าสนใจ เพราะอะไร เรื่องที่คุณพูดคือเรื่องอะไร คุณคิดไอเดียนี้มาได้อย่างไร คุณชอบไอเดียของใคร ไอเดียเขาเป็นประมาณไหนทำไมถึงชอบ นี่ไงครับ คุณต้องมี criteria ค่อนข้างชัดก่อน เพื่อเป็นกรอบให้คุณบันทึกได้ มีอะไรที่คุณบันทึกได้อีก
Process
Process บางทีก็บันทึกได้นะกระบวนการ เหมือนอย่างของอาจารย์ตั้มผมยังเคยพูดในงานสัมมนาเนี่ย อาจารย์ตั้มสอนทำอาหาร อย่างวันนี้อาจารย์ตั้มบอกให้เด็กทำวิธีนี้ดู แล้วก็บันทึก ไม่ใช่บอกให้เด็กทำวิธี เด็กบอกให้เด็กเนี่ยเดี๋ยวพวกคุณทำผัดกะเพราเลยนะ คุณมีสูตรของคุณคุณก็ทำไปเลยอาจารย์ตั้มก็บันทึกเลย กลุ่ม A มันทำด้วยขั้นตอนนี้ใส่อย่างนี้กลุ่ม B ทำนี้นี้นะคุณบันทึก process ได้
Opinion
คุณใส่ opinion ได้ คุณบันทึก behavior ได้ ท่าน behavior จะคล้ายๆกับ what happened ใช่ไหม แต่วันนี้แต่ behavior อาจจะเป็นเจาะค่อนข้างรายคนหน่อยวันนี้อุ่นรัก happy ลาลาลาซื้อหนมที5ห่อ อีกวันหนึ่งมาวันนี้เหมือนอุ่นรักจะอารมณ์ไม่ดีหน้าก็ไม่แต่ง มีใครไปทักก็ ตะคอกใส่ก่อน5ดอก พอสุดท้ายอาร์มเลยถามเฮ้ยไปส่งที่นี่เลยกลับเองดิ นี่ไงบันทึกได้ นะมีอะไรที่เราได้บันทึกได้อีก
Emulation
นะ
Evaluation
อะไรนะ
อ๋อ
Feeling
feeling ได้อยู่
ได้ปะวะ
ได้
ไม่ค่อยได้นะมองเห็น
และอีกจุดหนึ่งที่ behave แต่จริง observation เหมือนจะไม่ค่อยโอเคแต่ diary ได้คุณบันทึก atmosphere ได้นะ
อืม
เพราะว่าการดู atmosphere แบบมันคุณดูจาก perception ของคุณไง ฉะนั้นคุณบันทึกได้อยู่
อืม
เป็น atmosphere feeling อ่ะ คุณใช้วิธีนี้บันทึกได้ แน่นอนการบันทึก มันมีจุดที่เป็นข้อกังขามากงานของผมเองผมยังต้องเอาออกเลยเพราะสตีฟใส่คำนี้ปุ๊บกูเอาออกทันที
อืมว่า
Bias ใช่
เพราะคุณต้องไม่ลืมว่าคนบันทึกคือตัวคุณคนเดียวเพราะมันมาจาก bias ของคุณส่วนหนึ่งคุณต้องยอมรับข้อจำกัดตรงนี้
อีกอันนึงมันเป็น short term memory
อีกจุดหนึ่งถูกต้องมันเป็น short term memory นะ
คือเราไม่ทำเดี๋ยวนี้เลยทุกอย่างก็จะสูญหายไปเลย
ฉะนั้นคุณต้องรีบบันทึกให้ไว ถ้าคุณคิดว่าเป็นมนุษย์ที่ยุ่งมากวิธีนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะคุณต้องไม่ลืมสิ่งที่คุณเห็น ถ้าคุณไม่บันทึกทันที3วันผ่านไปคุณอาจจะลืม กันอย่างมีมนุษย์บางคนเนี่ยหนูก็เข้า conversation ครั้งแต่หนูยังไม่ได้เขียน opinion journal เขียนไงอ่ะหนูลืมไปแล้ว
พวกไอ้แคร์ไงไอ้แคร์ไม่เข้าครบเขียน opinion ไม่ได้สักอัน เพราะไม่ได้ทำ
ก็บอกว่าให้เขียนในห้องเลย
ใช่ไหมพวกเราเขียนส่งเลยอ่ะเพราะมันไม่ทำ
ไงล่ะแล้วก็งานงอก
ต้องมานั่งแบบอยู่ข้างหลัง
อย่างของมอสมอสต้องดูเลยนะว่าการพูดแบบไหน research question ลืมนะการพูดแบบไหนที่ทำให้คนให้ลูกค้าพอใจมากที่สุดใช่ป่ะ
ได้ข้อมูลที่พอใจ
เออเออเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องแบบ record เอาต้นโจทย์ แล้วมอส record
มีอะไรอีกที่เป็นปัญหาแน่นอน
Time budget
ภาษาเขียนของพวกคุณเองแหละ
เขียน
คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่า
เลยต้องเป๊ะอ่ะ
ภาษาเขียนของคุณเนี่ย
ก็ผมเกิดไม่ทันภาษาวัยรุ่น
มันห่วยแตกมากกว่าที่คุณคิด ไม่ว่าจะเป็นการ organize idea spelling หรือวิธีการพรรณนา
ไม่ต้องย้ำก็ได้
เฮ้ยใครเคยได้ not English บ้างวะตอนเวลาที่ตรวจงานแล้วใครได้เคยได้ not English มีใครเคยได้ป่ะ
เคย
อ๋อมึงได้อยู่แล้วแหละ
เอาหรือว่าไม่จริง
เคยได้ เคยได้
นี่ไงคุณแม่
คุณจะเขียนบันทึกทีแต่ภาษาเขียนคุณห่วยแตก
เคยได้แต่ว่า เคยได้แล้ว
ถ้างั้นก็ organize idea
ได้ยินแต่ว่าอะไรเดียว
การ organize idea
ทุกอย่างเกี่ยวกับภาษาเขียนตั้งแต่
เย็นค่ะ
organize idea การเลือกใช้คำการเรียบเรียงไอเดีย
อ๋อหัว
อารมณ์ด้วย อารมณ์ในการเขียน
ต้องใส่อารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่เขียน
วันนี้เบื่อผัวที่บ้านมากเลยเขียนสองคำพอ
แต่อารมณ์นะ
เออ discipline
บางทีไม่มีอารมณ์เขียนนะ
สะกดถูกป่าวะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกมั้ง คุณจะทำคุณต้องมีระเบียบวินัยระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย มาทิ้งดองงานนี่จบเลยนะกับวิธีนี้
ไม่เคยแบบ
มีอะไรอีกที่เป็นข้อจำกัดของมันเวลาเราใช้วิธีนี้ พัน discipline and habit เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ตอนที่ สตีฟถามอารัน you บอกว่าเนี่ย you จะไปสะกดรอยตามเขาแล้วทุกครั้งที่ you สะกดรอยตาม you จะกลับมาจดไดอารี่เชื่อไหม สตีฟกับ external examiner ถามเลย I ถามหน่อยเถอะ You อ่ะตัว you เองอ่ะ เขียนไดอารี่หรอ
ไม่
No งั้น you ก็ไม่ต้องทำวิธีนี้โอเคตัว you เอง you ยังไม่เขียนไดอารี่ของ you แล้ว you คิดว่า you จะเขียนให้ชาวบ้าน
ใช่
you จะบ้าเหรอ
แล้วถ้าจดบันทึกลักษณะตาขนาดนั้นไม่จดดีคะ
ฮะ คุณไม่ใช่มนุษย์ที่โอ้โหเป็นมนุษย์ที่มีอารมณ์ส่วนตัวนั่งเขียนไดอารี่
เพ้อเพ้อเพ้อ
เหนื่อยว่ะ เหนื่อยมากๆสังเกต คุณจะทำตรงเนี้ยคุณต้องมีแรงจูงใจแบบนึงสังเกตทำไมผมถึงต้องให้คะแนนพวกคุณ เพราะคะแนน
หลอกล่อตลอดเวลา
คือตัวหลอกล่อให้คุณมีแรงจูงใจแรงกระตุ้นเขียนมาให้ผม ไม่มีคะแนนจะทำกันไหม ฝันไปเถอะเนี่ย
พอมีคะแนนหายไปคะแนนหนึ่งกูยังดิ้นอ่ะ จะเอาให้ได้อะคะแนนเดียว
แล้วให้คะแนนก็ให้แบบชิลเลยก็ไม่ได้ ตรงไหนปลวกก็ต้องหักส่วนหนึ่งเพื่อเป็นตัวหลอกล่อมึงอย่าทำมาแบบปลวก
มีแค่สาม มีแค่สาม
สังเกตมันเซนซิทีฟมากกับไดอารี่
หักเขาหักเกิน 0.5 1 1
โอ้ยกูนะกูนะ
5 ขอโทษแล้ว
มีอะไรอีก
กลับมาไม่เหลือเลย
ที่เราต้องระวัง
เรื่องตรงประเด็น
spelling นี่โดนตลอด
ตรงประเด็นมันอยู่ใน writing
frame นี่ไง
อ๋อ
คุณต้องมี criteria ชัดเจนว่าคุณต้องการสื่ออะไรหรือบันทึกอะไร
เสียแฟน
จริงไหมต้องมี checklist ที่เคลียร์ก่อนว่าจะเขียนอะไรลงไปบ้าง มีอะไรอีก Writing มันไม่ใช่เรื่องของไอ้นี่คุณต้องดู purpose คุณดีนะตามหลักจอห์นเลอร์เช่นเคย อย่างคุณต้องการหา fact แต่คุณไปเขียนแนว recount มันจะได้ fact ไหม
ไม่
อย่างเช่นคุณให้ผมให้คุณอ่ะหรือคุณเดินไปหน้าตึกอธิการแล้วคุณไปเขียนได้ว่าตรงหน้าตึกอธิการตอนนี้มีอะไรบ้าง แต่คุณไปดันเขียนแนว explanation อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สักทีเดียวเพราะผมต้องการแค่ fact ไม่ได้ต้องการหาเหตุผลเนี่ยเพราะนี้คุณก็ต้อง ระวังนิดนึงเรื่องของสไตล์การเขียนด้วย มีอะไร คิดว่าจะเป็นอุปสรรค
เวลา
เวลาแน่นอนอยู่แล้วคุณต้องใช้เวลากับมัน มีอะไร
อืม เขียน journal เหรอ
อันนี้น่าจะเป็นคร่าวๆนะครับสิ่งที่คุณมันจะเป็นขีดจำกัด ถ้าคุณต้องการ ทำงานด้วยวิธีนี้ คุณคิดว่าคุณจะมองหาอะไรได้จากการเก็บข้อมูลด้วยวิธีนี้
ไปลบกระดานกัน
นั่นไง
วางอยู่นี่
นั่งซ้อมอยู่นะแต่เหมือนมาไม่
แก่แล้วท้าทายอยากมีโรคสารเคมีบ่อย
คุณคิดว่าวิธีนี้นี่คุณจะมองหาอะไรได้
Opinion
ไม่
Fact
พบ strength กับ weakness ไง
จุดหนึ่งใช่ คุณมองหา good point bad point ได้หรือ strength weakness คุณหา
หา hidden outcome ได้
progress ได้ผมเชื่ออย่างนั้น progress หรือ improvement หรือ development คุณหาอะไรได้อีก แน่นอนคุณทำอย่างเงี้ยคล้ายๆกับ observation คุณหา attitude หรือ interest ได้อยู่จริงไหม และคุณไปบันทึกพฤติกรรมเขาทุกวันคุณจะมองหาไม่ได้เชียวหรือ จริงไหม ซึ่งแน่นอนมันจะนำไปสู่ในมุมพิเศษนำไปสู่อะไร want and demand หรือ trend จริงไหม
อาจารย์ถ้างั้นข้อจำกัดของอันนี้ก็เกี่ยวกับ number of sample ด้วยป่ะ
ถูกต้องอีกจุดหนึ่งก็คือคุณ มันเป็น qualitative แน่นอนอยู่แล้ววิธีนี้ และในนี้แน่นอนครับคุณคงบันทึกได้ไม่เยอะนั้น อีกเรื่องหนึ่งของก็คือ number of sample มีอะไรอีกที่คุณน่าจะหาได้ จากตรงนี้ แน่นอนคุณไปหา outcome หรือ results อย่างเงี้ย
Hidden outcome ได้ปะ
คุณอาจจะได้ไอเดีย for further development การที่คุณหา feeling หรือ atmosphere ในมุมวิทยาศาสตร์บางครั้งอ่ะมันเหมือนเป็นการหา phenomenon บางอย่างจริงไหม
แปลว่าอะไร
ปรากฏการณ์
ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์
มีอะไรอีกที่คุณน่าจะกลั่นออกมาได้
Perspective ได้ปะ
ได้ อันเนี้ย result พวกเนี้ยมันจะทำให้คุณสามารถเห็นเขาเรียกว่า บางทีอ่ะ นำพาให้คุณเห็น process ได้อยู่นะ
Process
กระบวนการที่เป็น standard หรืออะไรสักอย่าง
ไม่น่าจะ
แน่นอน ใน conversation ภาษาบางครั้งเนี่ย เราทำให้เราเข้าใจวิธีการสื่อสารมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ intention หาได้นะจากวิธีการนี้ หรือกลยุทธ์ strategy หาได้เยอะแยะ สังเกต นี่คือภาพคร่าวๆของเครื่องมือ วิจัย มีใครมีคำถามไหม
นี่แค่คร่าวๆใช่ไหม
แน่นอนมันจะมีน่าจะมีมุมเจาะลึกมากกว่านี้อยู่
เราจะใช้อะไรดี
นี่แหละมันเป็นคำถามสุดท้ายของสรุป หัวข้อที่คุณมีกับที่ที่คุณจะไปฝึกงานคุณคิดว่าคุณจะ ใช้เครื่องมือไหน
สตาร์ อย่างหนึ่ง ภูมิ
ท่านสังเกต
Record
เวลาคุณจะใช้เครื่องมืออะไรคุณต้องคำนวณ
Record อย่างเดียว
ถ้าจะให้ตอบโจทย์จริงๆมันต้องทำหลายๆอย่างผสมกันป่ะ
3-4 อย่างนะ อย่างแรกก็คือ
Record เราจะใช้ record
Research
ตัวผู้ทำวิจัยก็คือพวกคุณเอง
ทำวิจัย
2 situation สถานการณ์ของคุณก็คือที่ทำงานของคุณ
สถานการณ์
และงานที่คุณทำมันประมาณไหน
เป้าหมาย
จริงไหมอีกจุดหนึ่งก็น่าจะเป็นของ
กลุ่มเป้าหมาย Topic
topic ของคุณหรือ study ของคุณ สังเกตมันไม่มีจุด มันไม่มีคำตอบตายตัวคุณต้องมองหาอะไรคือจุดที่น่าจะลงตัวกับคุณมากที่สุด โดยเอา3อย่างนี้มาพิจารณา บางทีโอ้โหคุณเล็งก็เลยจะเอาวิดีโอไปตั้ง observe แต่คุณต้องไป อะไรวะ เป็น tour guide อยู่บนเรือกระเตงกระเตงเงี้ยจะไหวไหม
สรุปวิดีโอจบแล้ว
วิดีโอจมน้ำก่อนหรอผมว่า จริงไหม แต่คุณจะคุณนะ
ไม่รู้อย่าง ไม่อย่างของบางคนเนี่ยอาจจะต้องทำสองอย่างอะอย่างไอ้พวกแบบทำ speaking อาจจะต้องบันทึกเสียงแล้วมาเขียน
ถูก แน่นอนอีกจุดหนึ่ง มีหลายๆงานอาจจะต้องพึ่งพามากกว่าหนึ่งเครื่องมือควบคู่กันไป อย่างเล็กอย่างไดอารี่อย่างเงี้ยผมว่าคุณอาจต้องมี voice record ก่อนแล้วค่อยเอามาก๊อปลงไปทีหลัง ไม่งั้นตายก่อน
บางทีมันไม่ใช่อะไรมันก็คือ report แหละเหมือนแล้วเก็บมาเพราะว่าถึงเวลาเอาจริงๆอ่ะเราเก็บเสียงไปอย่างงี้ใช่ป่ะ ครูก็ไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันจะเช็คมากน้อยแค่ไหนแต่หมายถึงว่าเขาก็ไม่อาจจะไม่อย่างที่ไอแบงเนี่ยวิดีโอเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาเปิดดูของคุณแพทนะคุณแพทก็เขียนไว้เลยใช่ไหมคุณแพทเขียนเลยใช่ป่ะ
แต่ถามว่าทำไมต้องมี
เป็นหลักฐาน
คุณต้องมีหลักฐานแปะเอาไว้ในงานวิจัย
ใช่ ใช่ของครูเหมือนกันเขาไม่มาดูว่า writing เด็กคือยังไงแต่ครูต้องใส่ไว้ท้ายเล่มอย่างเงี้ยก็เหมือนกันของเราก็อาจจะไม่มีใครมานั่งเปิดฟังเว้ยมันแบบเอาง่ายอ่ะเหมือนทำให้เขาสะดวกอ่ะเขาบอกเอง
เอา ผมเป็นคุณนะอย่างน้อยหนึ่งในเครื่องมือผมจะใช้ตัวนี้ ถ้าเป็นไปได้เน้นไม่เสมอแต่ถ้าเป็นเพราะว่าคุณก็ต้องมีเล่มเหลืองพกติดตัวอยู่แล้วทำไมไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์วะ
ใช่
จริงไหม
อย่างของมอสนั้นเนี่ยแน่นอนต้องบันทึกเสียงแล้วก็เขียนลงไปว่าก็ต้องสองแบบของไอซ์เนี่ย observe เห็นดูเองไม่ต้องใช้เครื่องมือดูเองแล้วก็จด อันนี้ก็ต้องใช้ตัวเองมีสติ <laughs> ตลอด ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ก่อนทำต้องวางกาวแล้วตั้งสตินะ
มีสติ เลิกแป๊บ
มีคำถามไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราเบรกแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวเรามาลุย
แป๊บนึงคือกินข้าวใช่ไหม
ส่วนสุดท้าย นี่ต้องกินข้าวด้วยใช่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงเขาไม่เข้ามากินน้ำฉี่กันเลยเหรอเข้ากินข้าวไม่กินแล้วปกติอาจารย์แพทกินแบตเตอรี่เป็นอาหาร
อย่าลืม นี่เริ่มกี่โมงอ่ะนี่กี่โมงบ่ายโมง
คงต้องขอรอบบ่ายถ้าเอาวันนี้ให้จบ
แล้วคือรอบบ่ายจะเป็นเรื่องอะไร
แน่นอนอีกส่วนหนึ่งที่คุณต้องรู้คือวิธีการเขียน
จะ4ใช่ปะ
chapter 4คงไม่มีอะไรว่า 4 5 ยังไม่ต้อง worry เพราะ chapter 5 chapter 4 ผมบอกแล้ววิธีการเขียน Data ที่คุณได้มากับวิเคราะห์ Data ไม่มีจุดตายตัวขึ้นอยู่ว่าใครได้ข้อมูลแบบไหนมาโอเค นั่นแสดงว่ามันต้องเป็นคุณออกแบบเองได้เลยแล้วก็ให้ advisor ช่วยดูว่าโอเคไหมแบบนี้ น่าจะ ลงตัวเพียงพอต่อจำนวน word ส่วน chapter 5 ไม่มีอะไรมาก chapter 5 คือคุณเขียน conclusion ส่วนที่ 2 คือเขียน recommend for further study คุณจะแนะนำอะไรเพื่อให้มีการวิจัยต่อยอดและจุดที่ 3 คือ limitation ของงานวิจัยคุณ ต้องเรียนอย่างนี้ conclusion limitation ของงานวิจัยคุณ และแนะนำไอเดียสำหรับงานวิจัยต่อยอด ซึ่งไม่มีอะไรมากเขียนทีหลังได้ไม่ยากเลย
ได้เป็นชั่วโมงเลย
จุดยากคือ 1 2 3 และการเขียน 4 จบไหม แต่จุดที่ผมจะสอนจุดสุดท้ายคือวิธีการเขียน in-text reference กับ post reference การเขียนงานอ้างอิงสำคัญมาก และคุณก็ยังไม่เคยเรียนในวิชา academic writing อันนี้อาจจะต้องเรียนคร่าวๆก่อนไม่งั้นตายแล้วนั่นน่ะ
เออตายเลยอ่ะตายจริงจังอ่ะตายจริงจัง
อ้าง reference ไม่เป็นตาย โอเค
เราว่าต้องให้เด็กที่ทำแนวพวกนี้ it could be somewhere.